9 วิธีบรรเทาอาการคันกันค่ะ โรคไตกับอาการคันมักเป็นของคู่กัน คลิปนี้เราจะมาบอกวิธีบรรเทาอาการคันกันค่ะ ส่วนใหญ่ปัญหาอาการคันจะเกิดขึ้นกับผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายๆ ผู้ป่วยที่ฟอกไตแล้ว หรือผู้ป่วยที่มีค่าของเสียในเลือดสูง คุมฟอสฟอรัสไม่ได้ บางท่านคันเป็นจุดๆ บางท่านคันทั้งตัว บางท่านมีผื่นร่วมด้วย บางท่านคันจนนอนไม่หลับ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็ก แต่อาการคันส่งผลกระทบกับผู้ป่วยโรคไตทั้งร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมากค่ะ มาดู 9 วิธีบรรเทาอาการคันกันค่ะ 1. สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคุมอาหารเพื่อลดปริมาณของเสียในเลือด และควรเลือกทานอาหารที่มีของเสียน้อย ควรเลี่ยงอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงค่ะ 2. เวลาอาบน้ำให้ใช้น้ำอุณหภูมิปกติ ไม่อาบน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน เพราะจะยิ่งทำให้ผิวแห้ง และไม่อาบน้ำบ่อยเกินความจำเป็น 3. เลือกใช้สบู่ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม เลือกใช้สูตรสำหรับผิวบอบบางค่ะ 4. ตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้เกาจนเกิดแผล ลดความเสี่ยงการติดเชื้อได้ค่ะ ทางที่ดีไม่เกาดีกว่าค่ะ 5. ใส่เสื้อผ้าเนื้อสัมผัสนุ่ม เช่นผ้าคอตตอน ผ้าใยฝ้าย เป็นต้น ควรเลี่ยงผ้าเนื้อสัมผัสแข็ง เช่นผ้าขนสัตว์ เพราะจะยิ่งกระตุ้นให้คันมากขึ้น 6. เวลาซักผ้า ควรเลือกน้ำยาซักผ้าสูตรอ่อนโยน หรือเหมาะกับผิวแพ้ง่ายค่ะ 7. ทาครีมบำรุงอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว เช่น โลชั่นที่มีส่วนผสมของน้ำสูง มอยเจอไรเซอร์ เบบี้ออยล์ โดยทาให้ทั่วทั้งตัวหรือหลังอาบน้ำทุกครั้ง 8. หากมีอาการคันไม่มาก คันเป็นบางจุด สามารถใช้ยาทาภายนอกได้ เช่นยาแคปไซซินเจล 0.025% ทาเช้าเย็นนาน 2-4 สัปดาห์ แต่ไม่ควรทาบริเวณใบหน้านะคะ 9. หากใช้ครีมทำทุกวิธีตามคำแนะนำแล้วก็ยังมีอาการคัน คันจนนอนไม่ได้ ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวเพื่อพิจารณาเรื่องการจ่ายยา หรือวิธีการรักษาอื่น เช่น ฉายแสงอาทิตย์เทียมค่ะ ลองนำทั้ง 9 วิธีนี้ไปปรับใช้กันนะคะสำหรับเรื่องอาหารหากไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ทางGEL88 สถานีสุขภาพ มีหนังสือกินดีไตดีอายุยืน เป็นหนังสือที่ผู้ป่วยโรคไต และผู้ที่รักสุขภาพควรมีติดบ้านไว้เลยค่ะ